สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่เนาะตื่นเช้ามาประมาณ 7 โมงนี่แหละ เนาะประมาณ 7 โมงมายืนอยู่ถนน เจริญกรุง ซอย 91/1 เนาะท่านผู้ชม วันนี้ข้าพเจ้าก็ตามเคย เนาะ ตามเคย จะมารีวิวให้เบิ่งตึกอีกเนาะ ถือว่า แม่น เนาะ ถนนยามมื้อเช้าๆของ มื้อเช้าๆ ของ กรุงเทพมหานครถนนเจริญกรุง เนาะ 91/1 เนาะ ตอน 7 โมงเช้าแต่ว่ามื้อเช้าก็มีฝนตก เล็กๆน้อยๆเนาะจึงค่อยว่าเฮ็ดให้ อันบรรยากาศก็ซุ่มซื่นซุ่มซื่นพอดี แดดออก แดดออกแดดบ่ออกแดดออกแดดบ่ออกเนาะหั่นน่ะ บุญออกบุญฮุบเนาะ เขาเจ้าสิแนะนำให้เบิ่งเนาะ นี่แม่นว่า อีกอันนึงที่ว่าเพิ่นว่า โรงแรมหรู เนาะโรงแรมหรูแต่ราคาบ่หรูเด้อท่านผู้ชมเด้อนี้ ชื่อว่าโรงแรม The Sun Ray The Sun Reno เนาะ The Sun Reno นี้ซึ่งเป็นโรงแรมที่ โรงแรม ที่ว่าเพิ่นเนาะ ดีสมควรเนาะระดับขั้น เนาะ ดี ด้านในก็ถือว่าเทียบเท่าโรงแรมหรูเนาะท่านผู้ชมเนาะ ด้านในเทียบเท่าโรงแรมหรูแต่ราคา บ่หรูเนาะราคาก็ พอใช้ได้คือข้าพเจ้าเคยลงคลิปให้ ท่านผู้ชมได้ชม อันนั้นเรื่อยๆหั่นล่ะ เนาะเขาเจ้าไปนอนโรงแรมใดที่ว่าชื่อโรงแรมที่ว่า อันนั้นนะที่ว่าโรงแรม ด้านในมันหันถือว่าเขาเจ้าปรับปรุงใหม่ถึงสิว่าเป็นโรงแรมเก่าเนาะแต่เขาเจ้าปรับปรุงใหม่ให้มันสะอาดสะอ้างแล้วก็ เครื่องใช้เครื่องสอยต่างๆ คือหลักอนามัยเนาะ ถ้าสิว่าเทียบเท่าโรงแรมหรูแต่ ราคาเขาเจ้าหั่น บ่แพงเนาะถือว่าเขาเจ้าหั่นถ้าสิว่าบ่ถึง1,000 บาทเนาะ บ่ถึง1,000 บาท เนาะเขาเจ้าก็ แม่นมักเอาออกคลิปแบบนั้นเนาะ บ่ถึง1,000 บาทหรือว่าบาท1,000 บาท1,000 บาทนิดๆ1,000 บาทนั่นแหละคันว่าเกิน1,000 บาทเขาเจ้าก็จะบ่เอามาลงคลิปเนาะเนื่องจากว่าเป็นโรงแรมที่ว่าราคาแพงแล้ว เนาะคันหลุด1,000 บาทลงมาเขาเจ้าจะเอามาลงคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าท่านผู้ชมได้เบิ่ง เนาะ นะ เห็นแล้วเนาะเมื่อกี้หั่นน่ะอันนี้เป็นโรงแรมหรูแท้อันนี้น่ะ เขาเจ้าก็บ่ ที่จะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ เนาะ โรงแรมหรูแท้อันนี้นะ เนาะ เอา ถ่ายเบิ่งบรรยากาศ เนาะ บรรยากาศท่านผู้ชมเด้อ นี่บรรยากาศของ โรงแรมเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะ เจ้า พามาย่างเบิ่ง มันโรงแรมนี่มันอยู่ต้นหน้ากับ เนาะกับเอเชียทิกเด้อท่านผู้ชมเด้อ ต้นหน้ากับเอเชียทิกเนาะ เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์เนาะ เอเชียทิกเดอะริเวอร์ฟรอนต์เจ้าสิพาไปเบิ่ง ย่างเลาะไปเบิ่ง บรรยากาศทางในหั่นน่ะเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ยังบ่ฮอด8 โมงเพิ่นยังบ่ทันเปิดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นยังบ่ทันเปิด พอเมื่อคืนนี้ครับเจ้ามาเนาะ มาแต่ว่า เนาะ มา แต่ว่าเป็นกลางคืน เนาะ เมื่อเป็นกลางคืนข้าพเจ้าก็เลยว่า มันถ่ายทำมันเฮาสิถ่ายเนาะมันก็ เฮ็ดให้ มันกลางคืนมันมืดบรรยากาศบ่สวยงาม แล้วเขาเจ้าจึงคอยบ่ได้ถ่ายก็เลยว่าตื่นมาแต่เช้ามันเช้าหลาย8 โมงเพิ่นค่อยเปิด เขาเจ้าก็สิบ่ได้ เนาะ สิบ่ได้ นั่นแหละ ถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เป็นบรรยากาศ ของ เอเชียทิกเนาะ เอเชียทิกเนาะท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไป นี่นะ ฝนตกแด่มื้อเช้านี่หั่นน่ะ ก็เลยว่าเฮ็ดให้ เนาะ บรรยากาศมันก็ นี่เด้เนาะท่านผู้ชม นี่
ห้ามเข้าครับห้ามเข้า
อ้าวผมก็เดินออกไปนี่ก็ได้สิ
ยังไม่ถึงเวลาเข้าครับ
เข้าใจเข้าใจ ผมก็เดินออกไปนี่ทางออกนี่
เดี๋ยวเขาออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับ
ผมออกนี่ได้ไหมโอ้
ยังครับยัง
ทำไมทางออกทางนี้ก็ตามผมไปถ้า
ไม่ครับ
อุ้ยจะหลักการนะผมแค่ถ่ายรูป
เดี๋ยวผมโดนตำหนินะครับ
ผม แค่มาถ่ายรูปเฉยๆผมก็มาเช้าเกินไปผมรู้
มันยัง ครับใช่ครับ
พอผมตื่นเช้าผมรีบไปทำงาน
ถ้าจะมาถ่ายรูปก็ให้มาช่วง